รู้ดียิ่งกว่าใครรู้ใจเธอดีนำเสียงละทาทางนี้หมายความอย่งไรความลับนี่จะอะไรนี่บ้างนะไม่ใช่ซ่งอีเวงแต่แกมันดอกร้อยเล่หนง่าซื่อใจร่างีสัดงดัง ออกไบ้างใ่ไปเลยนี่นะชั่วจริงๆเลยอิชคาลีรักเธอคนนี้2ี่ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็จะังเมือ ประตูนี้หัวคอยอนี่หัวธรรมดาไม่ต้องเติมคอย